สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ จาก บ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้นะครับ <laughs> บรรยากาศช่วงเย็นๆครับเพื่อนๆ เห็น สวยงามนะครับ เมฆสวยงาม เลยเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆครับ ฟ้าเปิดวันนี้เป็นวันที่2ครับผม ท้องฟ้าก็ เทวดาก็วาด แต่งแต้มสีสันนะครับ ให้มีความสวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เอาบรรยากาศ สวน มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หลังจากฝน ตกติดต่อกัน5-6 มื้อครับ โอ้ <laughs> น้ำไหลครับ ท่วมถึงขอบเบิมเลยครับ ปลาก็กระปี้กระเป๋ากระดีกระดา ขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ ปรากฏว่าต้นไม้ผมก็ ที่ ปลูกไว้ชั้นเบิมนะครับ เพื่อนๆ รากเน่าตายนะครับ เดสมอลเล่ไปหลายต้นแล้วครับ ใช่ไหมครับ ต้นทองอุไรนะครับ ไม่รอดนะครับ แสดงว่าเขา ไม่ชอบน้ำท่วมขัง นะครับ ขนาดหญ้ายังไม่รอดเลยครับเพื่อนๆนะครับ ก็หญ้ากินรี <laughs> โดนน้ำขังก็ตายนะครับ ก็คง ลงไปเดินข้างล่างไม่ได้ครับ นะมันดินมันจะล่มนะครับเดี๋ยว มีโอกาสที่ ขอบสระมันจะสไลด์ลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็งดไม่ได้ลงไปเดินเบิมนะครับ นะเอาบรรยากาศต้นไม้มาฝากเพื่อนๆครับ ให้เบิ่งกันว่า ปลูกไป4 เดือนกว่าแล้วไปหอดไซแล้วนะครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็นพยุงครับ ผมเพิ่งมา ตัดสางกิ่งนะครับน้องก็แตกออกมาใหม่แล้วครับ เพราะว่าเป็นการปลูก ระยะทีนะครับ คงจะบังคับให้ต้นขึ้นในแนวดิ่งนะแนวสูงนะครับ ก็พยายามตัดสางด้านข้างออกนะครับ อันนี้อุโมงค์ต้นไม้นะ ความฝันของผม <laughs> ก็ต้นไม้ก็ทยอยเติบโตครับนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งขอบบ่อปลูกก่อน ต้นก็จะดูโตก่อนนะครับ ก็ใช้กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ครับเพื่อนๆคือการห่มดินนะครับ ตัดหญ้าในแปลงของเฮานะมา คลุมดินนะครับ เพราะที่นี่คือ ดิน ก้นบ่อนะครับ <laughs> มันไม่มี สารอาหารอะไรนะครับ ถ้าปลูกไม้ผลเนี่ย ต้องผ่านการปรุงดินอย่างมากมายครับเพื่อนๆนะครับ ปลูกไม้ป่าผมก็อาศัย ปุ๋ยคอกรองพื้นนะครับ 3-4 กำมือนะครับ อย่าลองด้านล่างนะครับเพื่อนๆลอง ชั้นบนนะครับ ต้นไม้บ่ตายหรอกครับ <laughs> เพราะว่า10 กว่ามือเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยครับ ช่วยให้ราก ต้นไม้มันแตกครับ นะมันจะมี อิหยังได้กินแน่นะครับ ผลการห่มดินครับ ก็จะเป็นการรักษาความชื้นครับเพื่อนๆนะครับ ก็ โดนฝนโดนหยังไปแน่มันก็สิเปื่อยครับเดี๋ยวก็จะเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เฮาในอนาคตนะครับ หม่องนี้ก็คงจะเป็นหม่องพักผ่อนนะครับเฮาก็ มาเดินเล่นนะครับ ถือว่าเฒ่าแก่ชรา เดินมาไว้ก็นั่งรถเข็นก็ยังพอจะเข็น เฮ็ดทางไว้นะครับ เว้นระยะไว้ประมาณ4 เมตรนะครับ รอบสระนะครับ ก็จะเป็นจุดพักผ่อนนะครับ เป็นแหล่งอาหารก็คือเลี้ยงปลานะครับ ตอนนี้ตัวใหญ่ก็โอ้ เกือบโลก็มีนะครับ <laughs> ซื้อมาแบบคละไซส์นะครับ ก็มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ เพื่อนๆนะครับ หัวอาหารบ้านได้กินจักเม็ดอยู่ครับเนี่ยผมอาศัย เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ตัด ใบกล้วยบ้างเอาพืชที่อยู่ในสวนของเราให้เขากินนะครับ เป็นเลี้ยงปลากินพืชนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็จะได้ช่วยประหยัดต้นทุนนะครับ ในการให้ซื้อที่จะซื้อหัวอาหารนะครับ โซนนี้ก็เป็นไม้ป่านะครับ เป็นสระเป็นหน้านะครับ บริเวณ ขอบบ้านก็จะเป็นโซนไม้ผลนะครับ ปลูกมะม่วงปลูกกิมจูปลูก พวก พุทราสามรสนะครับ ให้เป็นอาหารของเราไม่ได้เน้นเอามาขายครับ ปลูกไว้กินนะครับ เหลือก็แบ่งปัน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ก็เหลือไปขายจักหน้อยแน่นะครับ <laughs> เฮ็ดนาปลูกข้าวบ่ได้กินนะครับเพื่อนๆมันเป็นความผิดพลาดนะครับ ตัวนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับ ตอนดำมันไม่มีน้ำนะครับ รากพืชมันบ่แตกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ มีหยังก็จะทยอยอัปเดตให้ชมกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ